ไหนชี้ดิ ลุงคนไหนให้นั่งตากแดด ลุงคนไหนให้นั่งตากแดด เฮ้ยแอบแอบดิ คนที่ใส่แว่นๆเหรอ
วัดครบหรือยังครับ
รอเดี๋ยวคนทีมไหนไม่พออ่ะ
โอ้ผมเป็นห่วงวัดนิดนึงเพราะว่ามันร้อนนะ
แยกไปแต่ตอนนี้เขาเต็มแล้ว
มีเสื้อกันแดดมีหมวกเบิกอะไรไหมครับ ก็ สำหรับทีมงานทุกคนนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะฮะถ้าทางที่ดีหยิบน้ำหยิบผ้าเย็นหยิบอะไรที่จะทำให้ตัวคุณเองทำงานได้อย่างสบายใจที่สุดไปด้วยนะครับผมต้องดูแลสุขภาพกายและใจกันนิดนึงนะ
ตัวคนเอง ตัวคนเอง
ตรงนี้ครบหรือยังครับ30 คน
ตรงนี้เหลืออะไรอีก
ยังเหลือมี
ทำสวน
มันไม่มีใบงานไงแล้วทีนี้เขาเต็มแล้วตรงนู้นเต็มแล้วตรงนี้คือที่เหลือ
เต็มหมดเขาไล่กลับคืนมาที่เดิม
งั้นเดี๋ยวตรงนี้รอก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิด พอไปแต่ละซุ้มเนี่ยพอถ้าเกิดมันมีอะไรให้ทำอีกเดี๋ยวจะมา
อืม
เดี๋ยวให้เราก็สันทนาการ
ก็สันทนาการแล้วมาตึงว่า
เอามา
ไม่
วัดครับลงนี้เลยครับ
วัดเชิญครับวัด ที่จองวัดกันเลยเหรอคะ
วัดครับ วัดมาหาพี่เอเลยนะครับ
เรากลายเป็นสันทนาการ เฮ้ยสันทนาการว่า
ตรงนี้
ดูมา
คุณ
อย่านะ
พี่เบิร์ดเลย
ป้าติดเอาหมวกไหมคะ เอาหมวกไหม
เอาล่มก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ ไหวเปล่า เฮ้ย นี่มันจะหก จริงๆแล้วเป็น
ยกเว้นลูกกรงสีขาว ยกเว้นลูกกรงสีขาวเสานี้จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ยังขาด
มีคนไม่เข้าใจ อธิบาย
ไปแล้ว เอวัดไปแล้วเอ พี่เอ
<laughs> เริ่มยังจ๊ะ <laughs> โอ้โห ทาเสาด้วย น่าจะหมดเลยเนาะ
ตรงขาด้านบนนี่ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
อ๋อได้เฉพาะปรับสีนะครับ
พี่ครับ ตรงนี้ทาด้วยไหม
ด้วย
ด้วย
ยกเว้นแต่ไอ้ลูกกรงสีขาวนะ
ทาหมดยกเว้นลูกกรงสีขาว เราบันไดก็ทาค่ะ ค่ะ โอ้โห เก่งจังเลย สู้ตาย ไปขอเลย ขอเลย ขอเลย
เฮ้ยกระติกน้ำ
ตกลงเราแต่งตัวมาทำอะไรเนี่ย
ชุดพร้อมมากค่ะ แต่ว่ายังไม่มีงานทำ
ถูก เออ
เดี๋ยวจะไปขโมยสีเขาอะ
ไปช่วยกันทาตรงนั้นดีกว่า
เดี๋ยวตามไป